ครับ บอกแล้วตัวพี่น้องว่า ซ่ามันสิเบิด ซ่ามันสิเบิด เขียงซี้นเขียงหมูตลาดบ้านบ่าวมียามมื้อเช้า เอามาประมาณ 70 โลนั่น บ่ยั้ง ผู้ละ 2 โล 3 โล แล้วบ่าวมีสิได้กินบ่ เฮ็ดแจ่วมาแล้วนี่ บ่ได้กินบ่ยาย อุ้ยตายพี่น้องผม เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแนวใส่มาแล้ว กะบ่
คันกินกะฟ้าวกิน มันสิบ่ได้กิน มันสิเบิด
คันกินกะฟ้าวกิน มัน คุณพี่เอาไปจักร้อย
อันนี้ 2 โล
เอาไป 2 โลแล้ว เห็นบ่นั่น
240
24 ซี้นถืกพี่น้อง มีเขียงนี่ล่ะ สดตะถืกพี่น้องผม
220 โลหนึ่ง
220 โลหนึ่ง อันนี้มันอีหยังครับ ขี้งัวบ่
อันนี้ขี้งัว 40
440 440 พุ้นเด้นี่ เอาได้อีกนะครับเด้อ ขี้งัว เอาได้อีก ของดี ของดี ของผม พุ้นสัน อันนี้สันนี่บาทพี่น้อง ข่อยบ่ได้จุ ข่อยก็บ่เป็นหยัง ข่อยจุหยาบๆก็ได้ นี่เลียด ซี้นลาบพี่น้อง สันงามๆ เลียดเอาไป เฮาเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง เฮาเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง เฮาเฮ็ดเทิงหมูเทิงซี้นเลยบาดเจ้านี่พี่น้องผม
เนี่ย อย่าได้มาทางข่อย เขาบ่อยากเข้ากล้องว่ะ
อย่าได้มาทางข่อย ข่อยละตกใจพี่น้อง เราตกใจ ข่อยก็ตกใจ เอ้า คิวต่อไปเข้ามา คิวต่อไปเข้ามา ขายซี้นซอยแม่ปิงปอง เห็ดสองดอก 1,000 เด้อครับเด้อ มา สัวข่อยสิไปพ้อตะปีกายนี่ ข่อยเฝ้าข่อยได้สองดอก แต่เขาเจ้าเอาไปตาหนึ่งครับ ขายซี้นซอยแม่ปิงปอง
ต้มซุปใส่ผักติ้ว
ซุป โอ้ย มันได้ มันดีบ่วะ ต้มซุปใส่ผักติ้ว อุ้ย มาสร้างว่าแท้ บู๊ย ซี้น 50 บาทพี่น้อง อ้าเอ้ย โอ้ย ฟ้าวขายฟ้าวหนีเด้อพี่น้องแนวนี้ ซี้น 50 บาทได้บักหลายพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย คันบ่ถ่ายโดนขนาดนี้บ่ฮู้เด้นี่ 50 บาทก็ได้กิน ได้อ้อมอิ่มเบิดเฮียนพี่น้อง ครับ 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 มักซี้นเขียงนี่เว้าง่ายๆ อ้าว เลี้ยงกันเข้ามาพี่น้องผม เลี้ยงกันเข้ามา เลี้ยงกันเข้ามา ให้เห็นๆ พี่น้อง เออ ข่อยบ่ได้กินนี่ คันเจ้าบ่ซอยให้ข่อยเอา 100 บ่ได้กินแท้ๆ พี่น้อง คันมัวลีลา ลีลาชะล่าใจ เฮาสิบ่ได้กินซี้นแม่ปิงปองเอาซะเลยว่านั่นเถาะ โอ้โห พี่น้องผม เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด อื้อหือ พี่น้องผม
แต่ว่าบ่มาหลายดอก
พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิถ่ายแต่เขียงซี้นลาว เอาเบิ่งหลักการขายของลาว เอาซี้นมา 70 โลเช้าเดียวเฮ็ดจั่งใดยังขายขาด ต้องเฮ็ดแบบลาว ว่ามีจริงๆ แล้ว 10-20 โลนี่ก็ว่าหลายแล้วนี่ แต่ว่าลาวเอามา 70 โล พี่น้อง
เรามีเอาเนื้อปลายสัน ปีกสันมันนี่ เสียวหม่องนี่ให้ซิมเด้อ เขาเจ้าว่ามันบ่งามนี่ เดี๋ยวให้ซิมเบิ่ง
ครับ ผมจูได้เบิด นี่แหละครับ ซอยเราวางไว้ข้างๆ นี่แหละครับ จานโกมิดมักกินจานนำ ว่าแต่เอามายามใดเอาจานไปพร้อม
บ่ เขาเจ้าว่ามันบ่งาม เขาเจ้า
เขาเจ้าว่าบ่งาม ย่านมันบ่แซ่บ
เออ แต่ว่านี่สุดยอดแล้วนี่
ผมก็ว่าเป็นตาพลอยอยู่
ปีกสันมันนะ
ซอยเห็นๆ พี่น้อง
พี่น้องซ้ำนี่เนาะนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะแบ่งส่วน
อดบ่ได้พี่น้อง
จุเลย
อดบ่ได้ มึงกันน่ะ สองตอนเคียงๆ
เอามาก่อนหมู่เลยพี่น้อง เอามาก่อนหมู่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ
แจ่วเห็นพี่น้อง แจ่วเห็นเห็น ใส่น้องพรเราเด้อครับเด้อ ตุ้ยลงไป
นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ อยู่ดีมีแฮง
พี่น้อง
นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ
เบื้องหลังเป็นยังไงพี่น้อง มา ชวด
นะครับ สวัสดีครับ
ใช่ ก็แบบบักพริกเจ้าเผ็ดบ่แม่ ข่อยซิมได้บ่ เออ มาซิมแน่ มันเผ็ดหัวเผ็ดอยู่นี่ ไผเดียว กินกับจุแซ่บแซ่บพี่น้อง เอาละครับ เอาละ
แซ่บบ่ ค่อยบ่
สุดยอด สุดยอด ถ้าเฮาบ่เชื่อคนขายซี้น เฮาสิไปเชื่อไผคุณแม่ ถูกต้องบ่ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาอาจสิว่าเฮามีประสบการณ์เลี้ยงเองจังซั่นจังซี่ แต่มันสู้คนขายซี้นบ่ได้ แม่น คนขายซี้นเขาอยู่กับมีดกับซี้นมาตลอด เขาต้องฮู้ว่าตัวใดมันหยาบบ่หยาบ ตัวใดมันกินได้บ่ได้ พลอยบ่พลอย แซ่บ โคตรแซ่บเลยพี่น้อง
ปลายสันมัน ปีกสันมัน
อันนี้ขอความรู้หน่อยครับ อันนี้เขาเอิ้นหยัง
อันนี้แผ่นสามชั้นแผ่นท้อง
สามชั้นแผ่นท้อง
แม่น ถ้าเป็นหมูก็เป็นหมูสามชั้น นี่แผ่นเป็นเนื้อมัน
แผ่นเป็นเนื้อ มอง คันเป็นหมูนี่ย่างเนาะ มองนี่เนาะ
แม่น
ยังคือมาสองอันนี้
อันนี้เขาไปตากบ่
เอามาให้จูบบ่นี่
ครับ เอาแม่ เอาแม่ กบ ไอ้ซุ่ม ไอ้รุ่นหลังมันเป็นตัวน้อยหรอบ่
เออ กำลังอัน เออ เป็นน้อยๆ อยู่เย็น
น้อยๆ เอาใส่เบ็ดได้ไป
ยังเลยบ่ทันได้
อีกเป็นอาทิตย์
เออ เออ อีกอาทิตย์
ครับ นี่ละ ผมไปเบิ่งไว้ตอนมันตีปีอยู่ บาดผมไปตี 3 เหลือสองดอก
ที่เขาบ่
ข่อยเว้าเลยแม่ ข่อยบ่เคยเจ็บปวดหัวใจอีหยังปานนี้จักเทื่อ เบิ่งให้ข่อยไป ให้ข่อยเบิ่งต่างหน้าสองดอก
เช้านี้ เห็น 3 โมง
คันแม่นเขาเห็นเขาก็บ่จ่งดอกแม่
ต่อไปนี่ทั่วหัวไม้ขีดนี่ข่อยก็สิเอาบาดนี่ โอ้ย เกิดปวดท้องพี่น้อง บักพริกเราเผ็ดเผ็ด ปลูกจังได๋ก็มาปลูกได้คักแท้ เบิ่งกันแหละ อันนี้เท่าไหร่ 220
แม่น
เอาไปตาก เอาไปทอดพี่น้อง
ซอยไว้ให้อย่างดี บ่คิดค่าซอย
คือจังซี่นี่ตากข้างละ 2 ชั่วโมงพอ เรื่องจริงเด้ แดดเดียว
ปานนั้นหั่นมันแดดน่ะ
บ่ถึงแม่นบ่
บ่
คันแห้งหลายมันสิแห้ง
มันสิบ่แซ่บ
บ่าวมีจังได๋ บ่าวมีกะจุมาแล้วละอาทิตย์ว่างหั่น ตัวนี้ กินได้คือเก่าพี่น้อง
มื้ออาทิตย์ก่อนนี่จุตัวนี้เด้ออาทิตย์
แม่นบ่
แม่น
กินได้คือเก่าครับ อาจสิใช้เวลายำโดนแน่ แต่ว่าก็ดีคือเก่าอะ เอาซี้นลาบ
มันเบิดเด้อ เบิดก่อน
ซี้นลาบเหลือส่ำนี้เด้อครับเด้อ มาเอาเด้อ ปลายสันงัวแซ่บๆ
ปีก
ตามว่าตัวนี้อ่อมลาบได้บ่ มันคันคนมักติดมันตัวนี้จะดี
แม่นน่ะ
ผมกล้าเว้าเลย พรานทือมักที่สุดคือตัวนี้นี่ ให้มันติดมันอีหยังก็ซ่างแล้วว่า ย่ำใส่เลือดใส่เพี้ยเข้าไปมันจังดี
พลอย ไปขั่วกับหอม
ไปขั่วแห้ง
แม่นครับ ขั่วนี่พลอยเนาะครับเนาะ
หอมมัน
โอ้ แสบท้อง ท้องสิขาดพี่น้อง แจ่วมหาโหดของแม่ปิงปอง เจอเข้าไปแล้ว
ไปใส่ละคุณหนึ่ง
บ่ทันลุกปลุกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย เจอเลยบักพริกดิบเข้าไป
อันนี้เนื้อ
จ้า เนื้อ
แบบใดแม่
220 แม่
ข้าวแม่เฒ่าบ่ทันสุกพี่น้องเอ้ย แม่ข้าวเฮือนผู้ใดเหรอ แม่ข้าวเฮือนผู้ใดเนาะ แม่เฒ่าใดนึ่งข้าวสุกแล้วบอกลูกเขยแน่เด้อ เบิดบ้าน เกือบบ่ทันพี่น้อง สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ขายดี
ตอนนี้บ่
เดี๋ยวสิไปอุดหนุนกันเจ้าตอนนี้ดี เอา
ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันก็แซ่บ
ต้มให้เปื่อยเด้อครับเด้อ
ตอนเดียวนี่บ่ เพื่อโลนึง
เอาอีกเนี่ย มันย่างไปกินไส้ให้หลายๆ เนี่ย ขอ 10 กว่าตอนจังซี่
ไปต้มมันจะเป็นเอ็นของ
ขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวประจำหมู่บ้านพี่น้อง
แม่นบ่
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บเด้
เอาเบิดบ่
ครับ แซ่บ การันตีได้หลายๆ คนด้วยบ่าวมี
จ้ะ
กะว่าต้มเปี๊ยะตอนไหน
10 โมง 11 โมง
11 โมงพอดีละ ห่างท้องไว้ จุซี้นแล้วก็ไปกินต้มเลยพี่น้อง พายของเขาเอาแจ่วไป
ว่าหันมันก็เกินไปแน่ละ
แถมก็แถม เขาก็เห็นเขียงซี้นเขียงเดียวนั่นละ ประเภทว่าย่านบ่ได้แถมพี่น้อง ขายซี้น เป็นหยังคือย่านบ่ได้แถมก็งงอยู่ เจ้าฟ้าวไปไส ไปเก็บเห็ดบ่
เอาเลือดหมู
ถ้าเอาเลือดหมูนี่ต้องคั่นตะไคร้เด้อ
ก๋วยเตี๋ยวกุดชุม ก๋วยเตี๋ยวกุดชุม
ค่ะ ถ้าเจ้าเอาเลือดหมูแล้วเจ้าคั่นตะไคร้ดีๆ เลือดเจ้าสิบ่คาวเลย ลองเบิ่งเด้อ มันสิหอมเวลาเฮ็ด
บ่บอกพริกดิบนะ นี่เอาอยู่ ซิม
เอาไป เอาไป ข่อยสิกิน ข่อยลองเบิ่งแล้ว มันถืกใจข่อย บักถั่วบ่เอาว่ะ บักถั่วบ่เอาว่ะ
ตาบอย บ่ ตาบอยเอาอัน ตาบอยเอามาให้
จ้ะ
สองถุง
เหลืออยู่ส่ำนี้พี่น้อง ซี้นลาบเหลืออยู่ส่ำนี้
มันได้ขายดีปานนั้น
เฮ็ดจังซี่เด้อ กรอกใส่ขวด ขวดน้ำเฮานี่ ขวดละครึ่ง เฮาอย่าใส่เต็ม
สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย คันแม่นมาบ่ทันบ่ได้กิน คันแม่นมาบ่ทันบ่ได้กิน จุดีๆ แนวนี้
อาทิตย์ก็บ่เป็นหยัง
เบิดแล้ว บ่ทัน ฮอกก็ 6 โมงกว่าท่อนตัวนี่พี่น้อง
บ่จ้ะ บ่
บอกแล้ว ท้ายเขียงซี้นเขียงนี่ มีดีต่อใจล่ะ ขาประจำเพิ่นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาเอาพี่น้องผม เหลืออยู่ส่ำนี้ ขายซอยแม่ปิงปองให้มันเบิดพี่น้องผม มาเด้อ ซี้น ซี้น ซี้นสดๆ เทิงแจกเทิงแถม เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อ เอ้ย
แจกทั้งแถม
สั่งเกินผู้อื่นเขาปาดออกทางนี้ล่ะ ปาดใส่ให้มันเติมขึ้นวะนี่แหม โอ้ย ตาย ตาย ตาย
หั่นละ มาซื้อนี่มีแต่แจกกับแถมอ่ะ
ครับ เป็นเขียงเนื้อที่แปลกพี่น้อง คือจั่งเลี้ยงงัวไว้เป็นพันๆ ตัวนี่เด้อเดี๋ยวนี้
บ่ได้เลี้ยงเด้องัวนั่น <laughs> ขี้คร้านเกี่ยวหญ้า เออ งัวก็บ่ได้เลี้ยง
ครับผม ไป
ซี้นเขาเจ้าก็ขามาส่ง
จุอีกพี่น้อง
บ่ได้ฆ่าเองพร้อม
นี่เพิ่นว่ามันพลอย เขาบ่เชื่อผู้ขายซี้น ผู้ปาดซี้น เฮาสิไปเชื่อผู้ใดพี่น้อง เชื่อบ่าวมี บ่าวมีกิน บ่าวมีเชื่อเจ้าของซี้นเด้ หลายกว่าคนกินนำกันว่าหม่องนี้ดี หม่องหั้นดี ต้องเจ้าของซี้น เพิ่นเอามีดลงคู่มื้อกับซี้น เพิ่นต้องฮู้ตัว ตัวใดปาดง่ายบ่ง่าย แม่นบ่พี่น้อง นี่เคล็ดลับ แม่เฒ่าเฮียนหลังนี่ นึ่งข้าววันศุกร์บ่นอ ขอจะค่ำได้เป็นหยัง
หวยบ่เป็นตื่นหรอวะ
มาแล้ว 4 โลพะนะพี่น้อง
โคตรคักว่ะ
280 บ่
300 พ่อ
โอ้ย 280
มันเป็นตะจุใช่ล่ะ โอ้ย
เอาปะ
จุแม่
โอ้ย ปวดแขวนี่
แก้วควายก็ได้
มันถ่ายรูปก็เลยว่า คันว่าถ่ายสิกิน
เอา
โอ้ย คือยังงั้น มีแต่ตาบสวงนี่ล่ะ เอาอยู่ว่ะ
เดี๋ยวก่อนนึงอยู่เนี่ย
เอาโลนึง
บ่ถึงโลปีกสัน
บ่ถึงโลกาพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวมาวัดกัน เราแม่นบ่แม่น บ่ถึงโล ได้ 6 ขีด
เอาราคาลดลงมาที่ละ
นี่จ้า
ได้ 6 ขีด
เอาเดี๋ยวไปลาบเอา
เออ ไปลาบ ลาบ เอาไปลาบ
อันจังซี่ก็ลาบได้เด้ แซ่บ
ได้อยู่ดอก มันบ่ถิ่มดอก กันซื้อไปน่ะ
บ่ มันแซ่บอีหลี มันพอ
ผู้ขายน่ะมันบ่งาม
โอ้ย
บ่ขายบ่งาม ให้เขาเจ้าซั่นดอก
เอานี่ตื่มเลยนี่ตอน
นั่น
เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ ตื่มจักขีดเอาว่างั้น
อันนี้ 120 อันนี้ 104 เป็น 26 บ่พอ 28 นะ
ใส่มันซ่อม ใส่ไปโลด เอา
ใส่ไปโลดบ่
มัน 28 นั่น แล้วมันเบิดแล้วมันแล้วไปเหลือง
เอาพี่น้อง ป้าไปกิน ป้าไปกินไสครับ
ไปฉีดยางัว
ไปฉีดยางัว ไปฉีดไสครับ ให้ลูกหลานไปนำแน่
ไปเบิดบ้านเอาโลด
ไปเบิดบ้านเอาโลด พอดีพายตากล้องเขาพี่น้อง ข้าวนี่บ่าวมี
ผมสั่งไปนะ
ได้ ได้ ได้
นี่อ้ายจุเบิ่งครับ
อันนี้เอาจุหยังนี่
ว้าย
โอ้ย ผมเครียด ผมไปเบิ่งไว้ช่วงไอ้ตี 2 บาท ผมไปตี 5 บ่ยัง
เนี่ย ได้แล้วนั่ง
ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้แหละครับ ถุงนี้ละ
เจ้าซื้อด้วย
บ่แล้วก็จ่ายเพิ่นตัวละ
โอ้ย แม่นเหรอ นั่งเอาไว้ เอ้า ถึงม่วนนั่น เจ้าสั่ง
ผิดคิวพี่น้อง
300 บ่
ผิดคิวพี่น้อง ผมผิดคิว ยัง ยังพี่น้อง ผมยัง ยัง
300 บ่
อ๋อ พอผู้ใหญ่เราสั่งไปแล้ว
เอาดิอาจารย์
อันบางดีนี่ อันเนื้อดี
เอาวะ เส้นน่ะ ให้อ้ายซื้อบ่ ให้ปู่ซื้อบ่
ว่าเดี๋ยวเงินมาเอาบัตรรูดได้บ่
ได้ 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 ให้ปู่ซื้อบ่
ให้คนบัตร
อันนี้ 280 บ่ เดี๋ยวจะเอาออกมาบอกกัน
โอ้ ยอดมากพี่น้อง
เออ เข้าใจ เข้าใจ ถุงละ 300
เยี่ยม อย่าบังเอาให้มันเบิดนะ
ถุงละ 28
จ้ะ
อันนี้เป็น 300 เด้อตอนเด้อ
จ้า จ้า
เข้าใจว่า
เข้าใจจ้า เข้าใจ
ถุงนี้สิจ่าย
เบิ่งการขายซี้นที่ขายดีที่สุดพี่น้อง เอ้า
ไปฉีดยาเนี่ย
อันนี้ห่อเลยป่ะ
อันนี้เอาออกก็ได้ เอาไว้แล้วกันนะ เอามาถุงหนึ่ง มันจะตื่มบ่บุเลย โล 10 ขีดแม่ง
เติมครับผม
โอ้
ตื่มบ่ตื่มเบิ่งเอาปะ
นี่อันเพิ่นอันเอาไว้แล้วนี่ 28
280 นั่งว่าเดี๋ยวอันนี้
เอาให้บางข่อยไปกินน้ำ
เอานี่เอา
นี่แม่เนี่ยลาบ
เฮาทำภารกิจอยู่กับเขียงซี้นพี่น้อง เสียว่ามีท่ายมันได้ครึ่งชั่วโมง
ฟังไว้
ภารกิจกับเขียงซี้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ตัวนี้เป็นปีกสัน 140 ครึ่งโล
จัดไปจวดพี่น้อง ไปกินนำบาด ขายดี ที่นี่เสียไป คนมีแต่ว่าเจ้าเชียร์บ่ บ่ว่าสิเป็นเขียงหมูเขียงเนี่ย เจ้าเชียร์ เจ้าเชียร์ซื่อๆ บ่ บ่มีให้เห็นเต็มๆ คลิปเนี่ย ก็อาจสิปิดก่อน มันเบิดแน่นอนพี่น้อง บ่ต้องห่วง บ้านเฮา ตำบลเฮา ย่านเฮานี่บริโภคเนื้อดีเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นซี้น เป็นลาบ เป็นอ่อม เป็นขั่ว เป็นต้ม เฮาบริโภคเนื้อกันดี ให้เห็นๆ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ คาใจเอฟซีมาโดน เพราะว่าทักเข้ามาว่าเอาขายดีอีหลีบ่ว่าซั่น อีหลีพี่น้องผม ขอบคุณครับ